นกใหม่ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวลูกบอก โอ้ นกใหม่ได้จังซี่ก็แจ๋วแล้วพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ก็แจ๋วแล้วครับ ครั้งแรกครับผม ออกป่าเลยนะครับ ครั้งแรกออกป่ามาเลย นกค่ายมิตรภาพติดปีกจารย์ขวัญ คิดฮอดคิดถึงคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย ครับ โอ้ ฮ้อนครับ อีสานฮ้อนหนัก <laughs> อีสานฮ้อนหนักครับผม บ่แล้งดอก แต่ว่าคันฮ้อนลงแลง เดี๋ยว หยุดครับผมมื้อนี้ โอ้ ต้นนี้ก็แสดงว่าเห็ดกินนู่นกินอยู่ ฝนบ่ทันตกหนักๆ ครับผม ถ้าตกหนักๆ ก็ ถ้าฝนตกหนักๆ ก็ได้กินอึ่งอยู่ครับพี่น้อง เจ้าหนุ่มของผมนะครับ โอ้ย รวมคู่ว่าซั่น บ่เป็นหยังครับ ถือว่ามาฝึกนะครับเนาะพี่น้องครับผม ถือว่ามาฝึก เอามาฝึก เอามาไล่นะครับ ไป นี่ครับพี่น้องครับผม ผมได้นี่มานำเนี่ยครับ อีสานนี่รู้เรื่องได้ครับผม บ้านผมเอิ้นในหว่านในนี่ครับผม โอ้ หอม หว่านตูบหมูบนะครับผม ตูบหมูบ หมกใส่แง้เนี่ย ขั่วใส่กะปอมเนี่ย โอ้ คักครับพี่น้องครับ ฝนตกลงมาแล้ว เอาครับผม